สวัสดีครับไอซ์บักเก็ตวันนี้มารับคำท้าตาป้อมครับไม่มีอะไรมาก ตามกฎไอซ์บักเก็ต เสนอคนต่อไปอีก3คน คนแรก อิทธิวัฒน์ยอดเยี่ยมน้องเบียร์นะครับคนแรกเลยคนที่2ขอเป็นเจเกต AX Racing โคราช คนที่3ขอเป็นพี่เดฟแล้วกันครับพี่เดฟพัทลุงอาศิพัฒน์ ยังไงก็ร่วมบริจาคด้วยกันนะครับพร้อมครับตามมา จัดแล้ว1ถังเย็นๆ
แล้วจะคุณออกมาทำไมเนี่ย โอ้โห ยาวมาก
มาครับเย็นๆจัดไป ตัวดำปิดปีเลย
เอาพร้อมนะ
พร้อมครับ
1 2 3
เมียจงใจให้เย็นมากๆลูกชายร้องไห้เลยสงสัยว่าพ่อเป็นอะไร น้องคุณเอาอีกสักถังไหม ใครอ่ะ พอแล้วพอแล้ว